จากเด็กสอบตกเรียนไม่จบและสุดท้ายกลายเป็นเจ้าของบริษัทระดับโลกซึ่งตอนนี้มีทรัพย์สินมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทครับและเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของคุณทิชนิดนะครับคุณทิชนิดออโรล่าเกิดที่เมืองอารูทินารัฐปัญจาบประเทศอินเดียทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยอายุแปดขวบปุ๊บพ่อกับแม่ของเขาซื้อคอมพิวเตอร์มือสองให้เขาหนึ่งเครื่องและคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทำให้เขาสอบตกเพราะอะไรรู้ไหมครับโดยปกติแล้วถ้าเราได้คอมพิวเตอร์มาหนึ่งเครื่องตอนอายุแปดขวบเราจะมาทำอะไรครับเล่นเกมหาความบันเทิงให้กับตนเองใช่ไหมครับแต่คุณทิชนิดไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาหมกมุ่นอยู่กับการพังคอมพิวเตอร์แยกชิ้นส่วนออกมาและศึกษาซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นจนกระทั่งเขาขึ้นมสองหรือว่าประถมศึกษาชั้นปีที่แปดของอินเดียเขาสอบตกอีกครั้งและเขาก็ยื่นคำขาดกับพ่อแม่ว่าผมจะไม่เรียนอีกแล้วและหลังจากนั้นพ่อกับแม่ของเขาก็ตามใจเขาเพราะไม่สามารถคัดค้านได้แล้วนะครับหลังจากที่เขาหยุดเรียนไปเขาหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่กับฮาร์ดแวร์อยู่กับซอฟต์แวร์และเขาจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เกี่ยวกับซอฟต์แวร์รวมถึงการเป็นแฮกเกอร์ครับแต่การเป็นแฮกเกอร์ของคุณทิชนิดเนี้ยเขาไม่ได้ศึกษาเพื่อเป็นการโจรกรรมข้อมูลทางคอมพิวเตอร์แต่เขาศึกษาเพื่อป้องกันดูความมั่นคงของซอฟต์แวร์ของระบบต่างๆในระบบคอมพิวเตอร์และก็อินเทอร์เน็ตนั่นเองครับจนเขาอายุสิบเก้าปีทำให้เขาได้รับงานนั่นคืองานในการซ่อมคอมพิวเตอร์มาโดยตลอดเขาสามารถเก็บเงินได้ หกหมื่น รูปีหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท สองหมื่นสี่พัน บาทในอายุสิบเก้าปีหากเราเราจะเอาไปทำอะไรครับในวัยสิบเก้าปีเราอาจจะไปซื้อ iPhone โทรศัพท์เครื่องใหม่เกม PlayStation หรือใดๆต่างๆแต่คุณทิชนิดเลือกที่จะเปิดบริษัทชื่อบริษัท Tag Security ครับและนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของคุณทิชนิดทุกคนรู้ไหมครับว่าหลังจากที่เขาเปิดบริษัทขึ้นมาเขาได้เขียนหนังสือหนึ่งเล่มและหนังสือเล่มนี้ทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักแพร่หลายในประเทศอินเดียซึ่งในตอนนั้นทำให้นักลงทุนระดับประเทศเลือกที่จะมาลงทุนกับคุณทิชนิดในเงินลงทุนมหาศาลจนทำให้บริษัท Tag Security ของคุณทิชนิดนั้นเติบโตจนถึงทุกวันนี้และทุกคนรู้ไหมครับว่าเขาคือหนึ่งในสามสิบนักธุรกิจที่มีอายุน้อยกว่าสามสิบปีติดระดับเอเชียและหนึ่งในห้าร้อยในระดับโลกเลยครับและสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้นั่นก็คือคุณทิชนิดนั้นเป็นบุคคลที่มีความศรัทธาในพระแม่บังคลามุขีอย่างมากและรู้ไหมว่าเขาเคยเดินทางเพื่อไปขอพรขอให้ความฝันของเขาประสบความสำเร็จและเขาเชื่อว่าทุกอย่างทุกโอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขามาจากพรอันประเสริฐจากพระแม่บังคลามุขีและวัดวัดนี้ที่เขาไปทำพิธีนั้นคือวัดพระแม่บังคลามุขีที่เมืองอุชเชนประเทศอินเดียที่ตัวอาจารย์จะพาเราทุกคนพาดวงของเราทุกคนไปทำพิธีที่นั่นนอกจากนี้ยังมีดารานักแสดงหลายคนที่ไปทำพิธีที่นี่และเขาขอความประสบความสำเร็จขอชื่อเสียงจากที่นี่ยกตัวอย่างเช่นคุณคังคณาอามาดีฟราเนาคุณฮันสรัตราคุวันชี เขาเหล่านี้ล้วนไปขอพรเพื่อความสำเร็จขอมีชื่อเสียง เพราะก่อนหน้านี้ชื่อเสียงของเขาหายไป ความมั่งคั่งหายไป และหลังจากนั้นที่ทำพิธีฮาวานที่รัฐรัฐนี้ที่วัดบังคลามุขีนี้ทำให้ชื่อเสียงของเขากลับมาเหมือนเดิม และกลายเป็นบุคคลที่มีความมั่งคั่งจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังมีเหล่านักการเมืองที่มักจะเดินทางไปทำพิธีที่นี่เพื่อขอชัยชนะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอมรินเดอร์ซิงห์ คุณประนับมุขจี คุณมิกาซิง และยังมีนักการเมืองและนักธุรกิจอีกมากมาย ที่มักไปขอพรที่นี่ เพราะว่าวัดนี้ถือเป็นวัดที่ติดหนึ่งในสามที่ทำให้ดวงเหนือศัตรูหมู่มารและอุปสรรคทั้งหลาย และนี่คือเหตุผลที่อาจารย์บอกกับเราทุกคนว่าเราทุกคนจะพลาดพิธีไหนก็ได้ แต่พิธีนี้ห้ามพลาดทุกกรณี ทุกคนรู้ไหมครับว่าวัดพระแม่บังคลามุขีนี้ที่เมืองอุเชน เป็นวัดที่ติดหนึ่งในสามที่มีพลังงานมาก และเป็นหนึ่งในสามที่มีพลังด้านการเหนือศัตรูหมู่มารเหมือนกับนักการเมืองเซเลบริตี้นักธุรกิจ หรือแม้กระทั่งดาราต้องหลั่งไหลไปทำและทุกคนล้วนได้รับความสำเร็จทั้งนั้นนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นคือถ้าปกติเราทุกคนจะไปทำพิธีนี้ให้เต็มพิธีแบบที่อาจารย์ทำให้เนี่ยเราทุกคนต้องใช้เงินนับล้านบาท แต่ในครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีของชีวิต อาจารย์อยากจะย้ำเราทุกคนอย่างนี้นะครับว่าเราทุกคนได้ลงทุนได้เสียเปรียบได้ทำพวกผู้อื่นมาเยอะมากเหลือเกิน การทำพิธีนี้เป็นการลงทุนกับตัวเอง และถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก